กลับมาติดตามรับชมกันต่อครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันภารกิจของสิงห์รถบรรทุกสิบล้อทีมงานฟ้าบันดาล งานสต็อกทรายที่กุดประดู มาแล้วครับเที่ยวแรก นี่หลังจากทำถนนเสร็จสับเรียบร้อย เที่ยวแรกครับของจริงแล้ว โอ้ ระยะทางก็ ประมาณ สองร้อยเมตรครับจุดที่ว่า ค่อนข้างเละเนี่ยแล้วเอาทรายมาปูทับ ปรับเกรดไป สบายสบาย อ่าสบายสบายครับเที่ยวแรก มีร่องรอยยุบตามเห็นครับ เททราย ทับของทับดินเละๆ ของถนนเดิมนั้นแข็งอยู่แล้วนะครับเพียงแต่หน้ามันเละเฉยๆก็ทรายมาปูเพื่อไม่ให้มันลื่น มี แท็กเตอร์ของเสี่ยฟอร์ดครับ คอยเคลียร์เส้นทาง คันที่สองตามมาครับ ระยะทางนี่ก็หนึ่งกิโล จากจุดที่ รถขุดฟ้าบันดาลตักทรายใส่ ไปยังลานสต็อก ลานสต็อกนี่เรายังไม่เห็นพื้นที่นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูละครับ แต่ว่าตอนนี้มาดูเส้นทางก่อน ก็จะเนิดๆหน่อยครับ เนินๆหน่อยสองร้อยเมตร เป็นจุดที่ เละที่สุด ใน รัศมีเส้นทางหนึ่งกิโล โอ้มีสามล้อเข้ามาด้วย สามล้อชาวบ้านน่าจะไปไล่ไปนาครับ เจอล่องสิบล้อนี่จะรอดไหมเนี่ย เอา เอาให้รอดเด้อพ่อใหญ่
ได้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  โอ้ ผู้ใหญ่บ่เนาะ
รอดบ่ป๋ารอดบ่เอา ไฟฟ้าบ่ป๋า
โอ้ยอยู่ซอยได้บัด
มันเป็นรถไฟฟ้าสิ
เออมันพกไปแล้วบัดนี้
อ๋อ
แต่ว่ามีผู้อยู่ไป
อยู่แล้วบ่นี่อยู่แล้วบ่
อยู่แล้ว
เรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นร่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้รถไถเขาเกตอันตัวนี้ให้ก่อน ถอยไปอีกป๋า ป๋าถอยไป พ่อพ่อพ่อไปที่นี่ละ
จำนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้รถไถรูปทางให้ <laughs> ป๋าไปใส่เนี่ย
นะ
ไปใส่ ตัดหญ้า
เป็นร่อง
มาเสียปอนมาช่วยป๋าก่อน
ได้แล้วก็เลยนั่น
สิบล้อไม่เป็นไรครับสามล้อเรียบร้อย บ่ขึ้น ป๋าถอยถอยบ่ขึ้นบ่ขึ้น เดี๋ยวรอเดี๋ยว เอาถอยป๋าเอาป๋าถอย อีกถอยอีก สิบล้อมาแล้วถอยถอยเอาเอา เอาเดินหน้าหน่อยนึง พอเอาถอยได้ป่ะนี่เอา พอพอป๋า เดี๋ยวสิบล้อมาก่อน
ได้บ่ล่ะ
ได้ได้ได้ โอ้ขวดน้ำปี เรียบร้อยเดี๋ยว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  สามล้อเดี๋ยวเดี๋ยวลงมาซอยก่อน ลงมาซอยแล้วก่อน อ่ะ แมน สามล้อสามล้อ สามล้อมาท่าสิบล้อเอาถอยเอาถอย เอาพ่อพ่อพ่อเอาลบแล้วลบแล้ว โอ้เสียจังหวะเลยครับ ครับ ไป นี่เป็นคันที่สามครับ กระบะช่างแม็ก อ่าสวนทางเข้ามา น่าจะไปเคมคุณปู่ เยียบเยียบ โอ้ควันดำปีเลยครับ อย่างโหดเลยคันนี้ นี่ครับลานสต็อกอยู่ตรงนี้ มีเสียฟอร์ดครับโกเบ เอส เค หนึ่งสี่ศูนย์ แอล ซี Super เอ็กซ์ เอ็ม จอดรอ เดี๋ยวกลับมาดูสามล้อต่อ โอ้สิบล้อกำลังมันนี่สามล้อมา เรียบร้อยเลย อ่าลูบทางให้ก่อน ไปนี่เด้อป๋าไปน้ำรถเกเด้อ เอา เอาพ่อไปยังไป ไปเลยบิดบิด บิดเลยบิด <laughs> ไปครับ <laughs> ไปพัฒนาสิบล้ออีกเขา <laughs> หลบไปพ่อใหญ่เด้อสิบล้อเด้อ พี่ใหญ่หลบให้พ่อใหญ่หน่อย พ่อใหญ่ไปเลยพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ไป ไปเลย ไปหลบอ่าหน้ารถไถ ไปเลยบิดบิดเลย <laughs> เอาติดอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปไป เอาไปเอาเอา มาสิบล้อไปจ่อ ก็จะเป็นเที่ยวแรกของแต่ละคันครับ บ่ได้แล่นติ ตอนบ่าย ไป มีรถเกตรถไถคอยทำทาง โอ้สุดยอดเลย เอาพักกันไว้ก่อนครับเหนื่อยครับเหนื่อยกับสามล้อ <laughs>